จับอากาศดีดี จับน้ำค้าง จับน้องควาย จับโอ้ย จับก้นหมูอูจับมาตัวใหญ่ใหญ่ จับพระอาทิตย์ จับต้นไม้ยักษ์ จับ จับที่คน จับน้ำใส
ภาพความสุขที่แม่เมาะเกิดขึ้นได้จริง เพราะสภาพแวดล้อมที่ดี
จับดาว
กฟผ.ไม่เพียงแค่ผลิตไฟฟ้า แต่ยังมุ่งมั่นดูแลสิ่งแวดล้อมและชุมชนอย่างจริงจังและจับต้องได้ กฟผ.ผลิตไฟฟ้าเพื่อความสุขของคนไทย